สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาววันนี้นะครับเรารวมเนาะทั้งวันนี่ครึ่งวันแล้วนะครับผมก็ที่เหลือก็ตามกันไปช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ลาวเย็นลาวดึก เด่นหนึ่งสี่ครับมากับศูนย์ สาม สอง ห้านะครับ หนึ่งมาหนึ่งสี่ครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งห้าครับ สี่มาสี่ศูนย์ครับสี่สาม สี่สอง สี่ห้า หลักร้อยหกครับ หกหนึ่งสี่ครับหกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งสามครับหกหนึ่งสอง หกหนึ่งห้า หกสี่ศูนย์ครับหกสี่สาม หกสี่สอง หกสี่ห้านะครับผม สามชุดนะครับวันนี้เน้นไปที่หนึ่งสี่ครับหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์นะครับผมเพิ่งสามตัวแตกไปที่เราเอ็กซ์ตร้าเนาะชุดเน้นหกสี่ศูนย์นะครับ เด่นนะครับเออไม่ใช่เน้นนะครับหกหนึ่งสี่นะครับหกหนึ่งศูนย์ หกสี่ศูนย์ครับสำหรับแนวทางหวยลาวรวมวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมขอให้โชคดีสามตัวแตกแล้วแตกอีกครับ